เกี้ยวพาราสีสาวโดยใช้เสียงแคนเป็นสื่อฟ้อนรำอย่างสนุกสนานในเสียงแคนลาวการแสดงพื้นเมืองสะท้อนวิถีชาวลาวโดยคณะอาจารย์จากวิทยาลัยศิลปศึกษาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวถ่ายทอดนาฏศิลป์ประจำชาติที่คล้ายคลึงกับการฟ้อนรำทางภาคอีสานของไทยเชื่อมโยงวัฒนธรรมร่วมในอาเซียนที่มีมาตั้งแต่อดีตที่นำมาแลกเปลี่ยนในงานมหกรรมดนตรีและศิลปะการแสดง สปิริต ออฟ อาเซียน สร้างความเข้าใจในอุษาคเนย์ผ่านศิลปะและการแสดง
รู้สึกดีใจหลายเนาะที่ว่าได้มาแล้วก็จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆระหว่างไทยและก็ลาวเพราะว่าจะได้รู้ถึงวัฒนธรรมที่เฮาที่มีคล้ายคือกันตัวอย่างคือพวกเฮามาด้านนะดนตรีเนาะก็จะรู้ว่าบทฟ้อนที่มีการฟ้อนหาจะเป็นนิ่มนวลอ่อนซ้อนคล้ายคือกันเจ้า
หุ่นสายจากพม่าผสมผสานกับศิลปะการละครของไทยสร้างสรรค์เป็นหุ่นสายเสมาที่เปิดการแสดงและสร้างชื่อให้กับประเทศไทยไปทั่วโลกตัวอย่างการพัฒนาศิลปะร่วมของภูมิภาคที่ไม่เพียงนำมาใช้เป็นสื่อเผยแพร่วัฒนธรรมหากการประยุกต์และพัฒนาเข้ากับศิลปะสมัยใหม่ก็ทำให้นาฏศิลป์เป็นมากกว่าการแสดงที่สร้างสีสันหากยังนำไปสู่การสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันและพัฒนาเป็นศิลปะร่วมของชาติอาเซียน
สิ่งที่มันจะเกิดก็คือว่ามันทำให้เราเริ่มมองข้ามว่าประเทศฉันประเทศเธอ เรามองว่าเรามีรากที่สามารถที่จะเรียกต่อยอดกันได้อย่างรวดเร็ว ลักษณะของการรำลักษณะของดนตรี ลักษณะของการร้องการเอื้อน มันจะต่อยอดกันได้อย่างรวดเร็ว เพียงแต่ว่าเราต้องเปิดอาเซียนกันแบบไม่ใช่เปิดว่านี่ของฉันของเธอ มันต้องเปิดของเรา
วิทยาลัยศิลปศึกษาสปป.ลาวนะคะ ตอนนี้เราเป็นโครงการความร่วมมือในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรแล้วก็การเรียนการสอนร่วมกับทางสปป.ลาว คือเราได้ไปร่วมมือกับเขานะคะ ตอนนี้เนี่ยอย่างนักแสดงที่มาเนี่ยเป็นนักแสดงที่มาเรียนนาฏศิลป์แล้วก็ดนตรีกับเรา2 เดือน ก็คือเขามาสอนเราเราสอนเขาเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกัน ก็เป็นโครงการความร่วมมือที่ต่อเนื่อง แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีไทยอินโดนีเซียที่เริ่มทำความร่วมมือกันต่อค่ะ
วิถีแห่งอาเซียนที่คล้ายคลึงและแตกต่างจำเป็นต้องเรียนรู้และสร้างความเข้าใจงานมหกรรมดนตรีและศิลปะการแสดง สปิริต ออฟ อาเซียน คือตัวอย่างความร่วมมือของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒผ่านเครือข่ายวัฒนธรรมระดับอุดมศึกษาจากประเทศฟิลิปปินส์ลาวและอินโดนีเซียเพื่อให้นักศึกษาและอาจารย์ได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนทั้งด้านวิชาการและศิลปะการแสดงเพื่อนำไปประยุกต์พัฒนาการเรียนการสอนในอนาคต